สวัสดีครับนักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับเรื่องห้องน้ำนะครับ เป้าหมายของการเรียนรู้ก็ประกอบไปด้วยนะครับอธิบายวิธีการและก็บอกเหตุผลในการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำนะครับและแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องตามกระบวนการทำงานนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองครับพูดถึงการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบนะครับ ข้อที่สามครับปฏิบัติตนในการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำนะครับร่วมกับสมาชิกในครอบครัวอย่างมีมารยาทนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับมีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด ในการล้างห้องน้ำนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมครับ ผลิตภัณฑ์นะครับที่ใช้ในการล้างห้องน้ำนะครับก็หน้าที่ก็คือใช้กำจัดคราบสกปรกนะครับภายในห้องน้ำนะครับ ต่อมานะครับแปรงขัดพื้นนะครับใช้ขัดพื้นห้องน้ำนะครับ ต่อมานะครับแผ่นขัดฟองน้ำนะครับใช้ขัดคราบสกปรกนะครับตามฝาผนังหรือสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นถังน้ำและขันนะครับใช้สำหรับนะครับตักน้ำราดพื้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแปรงขัดโถส้วมนะครับใช้ขัดโถส้วมนะครับแล้วก็ถุงมือยางและถุงเท้ายางนะครับใช้ป้องกันสารเคมีและก็น้ำยา ล้างห้องน้ำนะครับ คราวนี้มาดูหลักการนะครับหลักการปฏิบัติในการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับทำความสะอาดจากบนลงล่างนะครับและด้านในออกด้านนอกนะครับ ข้อที่สองครับทำความสะอาดจากซอกมุมไปสู่พื้นที่โล่งในห้องน้ำนะครับ ข้อที่สามครับ ให้เช็ดถูไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับเลือกใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับหลักๆก็ควรทำความสะอาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับป้องกันการสะสมของเชื้อโรคทำให้ห้องน้ำสะอาดอยู่อย่างเสมอนะครับ คราวนี้มาดูขั้นตอนนะครับในการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะครับ มาดูของใช้นะครับว่าของใช้ในห้องน้ำมีอะไรบ้างนะครับ ของใช้ในห้องน้ำเนี่ยควรเคลื่อนย้ายไว้ที่อื่นนะครับก่อนที่จะทำความสะอาดนะครับ ต่อมานะครับ ราดน้ำห้องน้ำให้เปียกนะครับแล้วก็เทน้ำยาล้างห้องน้ำทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วก็ส่วนผนังนะครับ ให้ใช้ฟองน้ำขัดให้ทั่วนะครับแล้วก็ล้างออก ชักโครกนะครับใช้แปรงขัดโถส้วมนะครับ ขัดคราบด้านในนะแล้วก็ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับใช้แปรงขัดนะครับ ชักโครกนะครับ ใช้แปรงขัดโถส้วมขัดคราบด้านในนะครับ ส่วนตัวด้านนอกนะครับ ใช้แผ่นขัดนะครับ ขัดให้ทั่วแล้วก็ล้างออกนะครับ คราวนี้มาดูอ่างล้างหน้าครับ อ่างล้างหน้าให้ใช้ฟองน้ำนะครับ ขัดทำความสะอาดแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าออกนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นพื้นห้องน้ำนะครับ ขัดด้วยแปรงขัดพื้นนะครับ เสร็จแล้วราดน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น
สำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ
ก็ให้นักเรียนนะครับ เขียนรายการวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็ อธิบายขั้นตอนในการทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ อย่างถูกต้องนะครับ เขียนใส่สมุดแล้วก็ถ่ายภาพส่งใต้โพสต์นะครับ สวัสดีครับ